สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรรณภานะคะ หรือว่าตอนนี้ก็เป็นท้องฟ้าสีทอง The Gold Sky นะคะ วันนี้จะขอมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อเล่นชื่อเก๋นะคะ อยู่ประเทศออสเตรียค่ะ อยู่นานกว่า 20 ปีแล้ว ถ้าเกิดว่าภาษาไทยพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ขอเวลาสัก 1-2 นาทีนะคะ แล้วก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ เรื่องช่องของตัวเองนะคะ ก็คือ อยู่ที่ประเทศออสเตรียนะคะ ก็เป็นแม่บ้านนะคะ แล้วก็ทำงานประจำด้วยนะคะ แล้วก็ อยากทำ YouTube เพื่อแบ่งปันนะคะ การเป็นอยู่ของคนต่างประเทศ แล้วก็ คนไทยที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ เป็น ชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ก็ในช่องของ The Gold Sky นะคะ ก็จะ เน้นไปการทำในการ <laughs> ขอโทษค่ะ เน้นในการ ช่องของการทำอาหาร แล้วก็ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวที่ชอบนะคะ ก็จะมีปลูกผักบ้าง แล้วก็ไปเที่ยวบ้าง แล้วก็แนะนำสถานที่เวลาที่มีเวลาว่างออกไปข้างนอกนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอฝากช่องนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดตา พูดผิดอีกแล้ว กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ